คุยคุยกับพี่นีก็จะพูดเป็นภาษา
นายกครับรถตู้ทะเบียนรถอะไรครับ
ค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดสามค่ะโอเค
น่าจะใช่ รถไม่แน่ใจ สโมสรโรตารี
สวัสดีค่ะ Welcome สวัสดีค่ะ Welcome to โรตารีนราธิวาสค่ะ อ่า Hello Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to โรตารีนราธิวาสค่ะ Welcome
How are you?
Yeah. Thank you. <laughs> สวัสดีค่ะท่านยินดีต้อนรับนะคะ สู่โรตารีนราธิวาสนะคะนี่นายกสโมสรโรตารียะลาค่ะ Uh, hello, uh, my, my I am President uh, Narathiwat, uh, Rotary Club of Narathiwat. My name is uh, ตวนมารินีบอทอ This is uh, นายก Rotary Club of Narathiwat
ค่ะ
อ่า และ
สวัสดีค่ะ อ่ากลับนราธิวาสค่ะ
อ่าชื่อ
เฮรัญญิกอ่า
ชื่อ
เฮรัญญิก ภาวนา
สาวสิ
เสาสีอ่อน
ค่ะธีรยุทธ์เนื้ออ่อน Club of นราธิวาส อ่า My husband
อันนี้
No, no, your brother, your brother, your brother.
เอ่อธีรยุทธ์สุวรหลำอ่าเลขาปีนี้สมโชติเสาสีอ่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 Disaster Aid ค่ะ
กันโดน
ค่ะ
เป็น chairman ของ
ค่ะ ท่าน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะท่านอธิบดีผู้ว่าการภาคนะคะ
อ๋อดีดี
สวัสดีค่ะ
From Disaster Aid Australia.
Oh, thank you. Welcome.
And I'm Peter Elias. I'm from Disaster Aid Australia, but also past president of Rotary Club of Orchid.
โอเค สวัสดีค่ะ Welcome.
โอเค
Welcome. โอเค มาได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วมีใครมา ท่านคะ
เรือปูน
อนุญาตนะคะ
นาราฮะ
ค่ะ ไข่เจียว
อ๋อเป็นสลัด
ขอบคุณมากค่ะ กัปตันดนค่ะ กัปตันดนก็ตอนนี้ก็ดาวลงค่ะ
ไข่เจียว
เพราะว่ามันไม่ทัน
เครื่องกรองน้ำยังสูบน้ำอยู่นั่นนะพูดผิดอยู่เรื่อยก็ว่าสูบนะเครื่องกรองน้ำสะอาดดื่มได้นะครับโอเคครับ เออ เขามีระบบอยู่แล้ว
ยกไปยังน้ำขึ้น
Uh, is you see in the barrel. So we've got two concrete beams there. Yeah. If we put, put
ก็มาถังทั้งนั้นเลย
length, yeah. We can stand the green tank, dump it in there. So
เชื่อมกันเอาไม้วางหรือจะเอาเหล็กวาง
is we spin the filter in the water and that washes the water off. But it, it relies on the dirt just sitting against the filter.
เนี่ยพวกของสกปรกทั้งหลายเนี่ยแล้วมันจะไปเกาะ ไปเกาะไอ้ตัวกรอง
อืม
พอไปเกาะตัวกรองแล้วมันจะไม่ออกใช่ไหม
อ๋อ
แล้วจบแล้วก็ปิดแล้ว
คือมันมาตกตะกอนตรงนี้ใช่ไหม
น้ำสะอาดตลอดไป
มันไม่ได้ย้อนอย่างพวกนี้เนี่ยมันย้อนไง
ไม่เป็นไร
ผมว่าน่าประมาณ
How many liters?
About a hundred.
เดี๋ยวมีใครมือบอลไปทำเปลี่ยนนู่นจากนู่นจากนี่
โอ้โหคุณนายก ผมจะผมผมจะให้เหรียญผมจะให้เหรียญ
ได้นะคะได้ให้แม่นะคะ ได้ได้ได้
มากเลย อ๋อดู ดูคลิปออกแล้วสัมภาษณ์นายกยะลา
สำหรับเป็นท่อ นี่น้ำเข้าเปล่าคุณนาย ข้างบนตะกอนน้ำมัน น้ำออกจากนี้
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำทิ้ง
Take this off. So this controls the water going in and out of the filter. In a village where there is no builders, so if he wants to do it in another pipe, such as, uh, it, that's fine. But we just have a kit that's got everything that we would need to do it. That's fine. But that, th- this, when even when it's bolted, it, it's not enough to hold it. If it
ต้องขึ้นเขาลงอีกยี่สามสิบกิโล ผู้หญิงคนเดียว
เราก็มีต้องมีการทำความสะอาด Not up there it needs to be. So the water comes to here, through this, up to the tank.
พรุ่งนี้เดี๋ยวทางนี้จะตั้งระบบตั้งตั้งไว้ แล้วก็ให้ทางนี้มาต่อระบบไงให้วางวางทั้งสามสี่ที่เนี่ยตั้งไว้จุด
Okay, Brian. Yeah, that's fine. Fine. Okay. Yeah. I, I just don't want to go too far.
ท่านนายกโรตารี่นราธิวาสนะครับ แล้วก็ท่านนายกจัดตั้งด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> ทางโรตารี่สากลนะครับ ก็โดย Disaster Aid Australia นะครับ แล้วก็พวกเรา Disaster Aid Thailand หรือหน่วยงานช่วยเหลือภัยพิบัติครับ Disaster เนี่ยครับ ทีนี้ก็มีความร่วมมือกันระหว่างออสเตรเลียมาที่นี่ครับ วันนี้ก็มาจากออสเตรเลียนะครับมิสเตอร์ไบรอันแล้วก็มิสเตอร์ปีเตอร์นะครับ อันนี้เอาเครื่องกรองน้ำมาสี่เครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็วันนี้ก็ไปส่งมอบให้กับที่ที่หนึ่งละแต่ยังติดตั้งไม่เสร็จครับวันนี้ก็เลยตอนเย็นก็ทางโรตารี่เอ่อนราธิวาสมาพามาทานอาหารที่นี่ครับ Peter, oh, sorry, Peter. Uh, you do you know what kind of food
Yeah,
you choose?
it, it's very good. It's lovely.
Really good, right?
Yeah,
It's lovely.
yeah.
And you do you know the name of this food?
This is Milo Lottie.
เมี่ยงปลาเผา Yeah, but kind the, the kind of fish is from uh, the sea that we can see uh, called seafood. Okay, and this one, you know, cha chak is it cold cha or the hot cha? Hot cha. You know, it's one we, we call cha chak, and where this one, still cha or silent cha, because everyone here they say and, and call them is
ชาเฉย
cha เฉย Sorry. Not action, not do anything. It means still silent, still silent tea. Okay.
ที่ค่ายชาเฉย
This is all right.
Yeah, and you know what kind of that you food that you have. ขนมจีน
No, I don't know the name of it.
Yeah, like uh, Thai uh,
I just write out
spag- spaghetti noodle.
Kind of
Yeah, that's why I, I call this one is not noodle.
noodle made made from rice.
My yeah.
This one you can you can have with fresh like this.
Radish.
Just only just only take it and and climb.
Yeah, I, yeah, I have one. Yeah,
Yeah,
but are they radish?
this one.
Are they radish?
No, like this. Just take it
Ah,
and you can eat it just like this.
Yeah, yeah.
It's fresh, right? Fresh.
they cook with herb.
Oh,
Yeah,
Ah, you can eat it. You can you can
and covered by
this one.
yeah. That's why
same the same kind, but it's not no name.
the smell is good.
Ah, different name, different name, but same kind.
Yeah.
You wanna you do you wanna taste this kind of vegetable, and this is
มันมันไม่ มันไม่เหมือนกับ
is the same.
มันไม่เหมือนปลา
It's the same name,
Different color too.
different color too.
Okay. When foreigner like you and you have a bread, have roti, have yeah, without rice,
นี่ใบ
It's spinach and food, right?
อ๋อใบแต่แล้ว
But
อ่า
um, like pickled vegetables,
ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ถามคุณหมอคุณหมอ
like in, in, in now.
ใบเขาเรียกอะไรคะเนี่ย อร่อย
เอ่อใบมะม่วงหิมพานต์เหรอ
ค่ะ
Another kind.
หลงได้กินของหวาน
You know that?
ส่วนใหญ่นะคะที่เป็นนายกสโมสรปีนี้
It's a fruit, but we eat the leaf.
อังกฤษแล้วก็มาออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย อาชีพของผมเหรออาชีพแรกของผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นหมอ
หมอคน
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 แล้วก็
จากนั้น
จากนั้นก็มาเป็นอาจารย์เออมามาเปลี่ยนสายมาเป็นเอ่อนักกฎหมายก่อน ในระหว่างเป็นนักกฎหมายก็สอนอยู่ในเมืองไทย สอนอยู่ในมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ผมก็ไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับเอ่อผมถนัดในเรื่องของกฎหมายส่งเสริมการลงทุน เป็น financial เป็นเป็น business ผมสามารถจดทะเบียนบริษัทให้ต่างชาติถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลย
สิทธิประโยชน์มีเยอะครับกฎหมายมีเยอะแยะครับ
เยอะมากเยอะ เยอะมาก
Okay. What is your name? Uh, my name is Peter Elias. I'm from the Rotary Club of Albury in Australia. But I'm here working on behalf of Disaster Aid Australia. Thank you for inviting us to the school.
โรคชนิดหนึ่งที่บางทีมองไม่รู้ว่าเป็นโรคก็คือเรื่องของซึมเศร้ามาเป็นที่เรียนนะครับ แล้วก็เมื่อประสบ
ผอ.นิรัตน์ นาราวิธิพันธ์ นายกก่อตั้ง สมาชิกสโมสรโรตารี่นราธิวาส คณะ Disaster Aid Thailand คณะ Disaster Aid Australia คณะอาจารย์ คณะวิทยากรจากตำรวจจราจร นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนายกส่วนบดีบอทอในนามนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาส พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรโรตารี่นราธิวาส ขอขอบคุณท่านประธานที่กรุณามาให้เกียรติเป็นประธานในโครงการโรตารี่ห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยบนบนท้องถนน Safe World Save Life ในวันนี้ ในปัจจุบันอุบัติเหตุทางทางถนนก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน การบาดเจ็บทางด้านร่างกายและจิตใจจำเป็นต้องมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน สโมสรโรตารี่นราธิวาสได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน และชุมชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดยเฉพาะการปฏิบัติตามกฎเครื่องหมายจราจร การใช้เกิดอุบัติเหตุมาจากการไม่เคารพกฎจราจร การขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่ถูกวิธี ไม่มีทักษะในการขับขี่ รวมทั้งการขับสำนึกที่ดีด้านความปลอดภัยและวินัยการจราจร ทางสโมสรโรตารี่นราธิวาสจึงได้จัดทำโครงการโรตารี่ห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยบนท้องถนน Safe World Save Life โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปแนะนำให้แก่บุคคลอื่น และสามารถปฏิบัติอย่างถูกต้อง สาม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีส่วนร่วมในการช่วยลดปัญหาการจราจรอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการโรตารี่ห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยบนท้องถนนณบัดนี้เป็นเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณดังๆเลยค่ะเรากำลังสบายตรงปรบมือพลัน อืมอะไรอ่ะ เสียงกินข้าวมาหรือยังคะ นี่ขนาดนี้เลยเหรอทำไมไม่ทานข้าวเช้ากับไดเอทกันเหรอคะ เรายังไม่ได้ทานเช้า หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขรวมความทุกข์ได้ใจมันเป็นมัวบ่มีอะไรกันเราจะหัวเราะพลัน ลองฟัง เสียงไม่มีอีกรอบหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขรวมความทุกข์ได้ใจทำสิ่งมัวโปรวิ่งอะไรกันเราจงหัวเราะพลัน ขอปรบมือต้อนรับวิทยากรของเราทั้งสองท่านเลยค่ะ
ผมอำเภอนราธิวาสนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับเห็นผู้กองมานพนะครับได้สอบถามว่าน้องๆทุกคนนั้นได้ทำใบอนุญาตขับขี่หรือยังส่วนใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ขอความจริงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทุกคนทำมาหรือยังครับ เคยสอบไหม ไม่เคยเลยแล้วทุกคนนั้นขับรถมาโรงเรียนเองทุกคนเลยไหม แล้วพอจะทราบไหมว่าใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเป็นเครื่อง
สัญญาณมือนะครับจะบ่งบอกถึง เรื่องหยุดรถกับปล่อยรถนะครับสองอย่างนี้จะมีอยู่สี่ท่าเหมือนกันเราต้องสังเกตนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นด้วยนะครับทุกคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบกันนกหวีดนะครับอ่า
ทุกคน ยืนขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูก่อน อ่า ต่อไปปล่อยรถทางด้านหน้าทำไง ปล่อยรถ อ่าก็โบกเข้ามานะครับ ก็ปล่อยรถเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะไม่เหมือนกันนะ อ่าในขณะที่เราปล่อยรถทางด้านหน้าเสร็จปุ๊บเราต้องทำไงครับ หยุดรถทางด้านหน้าประกอบเสียงนกหวีดปฏิบัติ อ่านะครับ หยุดรถแล้วเสียงนกหวีดเป็นไง หนึ่งครั้งแล้วเป็นไง ยาวนะครับและขอจังหวะเร่งรถให้เคลื่อนที่เร็ว
โรตารี่เบามากเลยครั้งหนึ่งสองสาม
เชิญครับสื่อมวลชนเชิญครับ
ใจตำรวจที่นราธิวาสใจดีเนาะ
นี่
ปล่อยให้เด็กๆขับมอเตอร์ไซค์กัน คนนู้นขับร้อยคนนี้ขับแปดสิบคนนี้ขับหกสิบ ผมต้องระวังกันหน่อยโอเค แต่ว่าขอความกรุณาใส่หมวกกันน็อกกันหน่อยนะ รักษาตัวเองไว้ให้ดีเลย คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงญาติของเราทุกคน ถ้าเราเจ็บขึ้นมานี่หรือว่าอะไรที่มันรุนแรงกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Um, we found the police officers very interesting. ขอบคุณครับ
ได้มาพบกับพวกเราที่นี่นะครับ ก็อย่างที่เอ่อเล่าให้ฟังแหละว่าเรามาจากโรตารี่นะครับโรตารี่เนี่ยก็จะมีโรตารี่ระดับโลกนะครับ เป็นโรตารี่ International นะครับ แล้วก็มี Disaster Aid เนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับ เป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือ
เขาเข้าใจโรตารี่
ผู้ประสบภัยพิบัติในโลกใบนี้นะครับ
ก็โรตารี่
นะ
อะไร
และทีนี้ทางทีมงานของเราก็มาจากออสเตรเลียนะครับมาจากพัทยาแล้วก็มาเพื่อที่จะ
รถโดนจับเลย รถโดนจับ ช่วยเอาหาย
มาพบกับพวกเราแล้วก็มาจอยกับพวกเราที่นี่นะครับ ก็คือโรตารี่นราธิวาสแล้วก็ยะลานะครับ หลังที่พวกเราประสบภัยน้ำท่วมนะครับ แล้ววันนี้พวกเราดีใจมากที่มาพบกับพวกเรานักเรียนที่นี่นะครับ หลายคน ก็มีส่วนร่วมในการร่วม ให้ รับความรู้จาก
น้ำท่วมนะคะ แล้วก็มีท่านอดีตนายกพีรสันนะคะ คุณหมอ วิกเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็ท่านกัปตันดลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของ Disaster Aid Thailand นะคะ ซึ่งเขาได้ประสานงานนะคะ เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัตินะคะ ก็ได้ประสานงานเป็นศูนย์ Disaster Aid International นะคะ
ที่นี่วันนี้นะคะ ที่ร้านนานาร้านนานาได้ข่าวว่าเจ้าของร้านสวยมากเชิญค่ะท่านค่ะ ส้มแขก กุลา กุลา อ๋อกุลาน้ำตาลค่ะ Kita kasih demo เอามา ค่ะ ทำไมต้องมาค่ะและขอต้อนรับนะคะท่านวิทยากรจากขนส่งจังหวัดนราธิวาสค่ะ
แล้ว
Walking Street คืนนี้ คืนนี้ Walking Street คืนนี้ ไปนั่นเขาหลงว่าหนูเป็นใคร อาโกโก้อะไรเนี่ยไปเป็นไกด์แถวนั้นค่ะ
รู้มากกว่าคนพื้นที่อีก
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะนั่นคือโครงการสนับสนุนข้าวสารจำนวน แปดพัน กิโลกรัมและเครื่องกรองน้ำจำนวนของเครื่องนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสวันนี้นะคะจากสโมสรโรตารีภาค สามสามสี่ศูนย์ สโมสรโรตารีจากพื้นที่ของชลบุรีพัทยาวันนี้นะคะลงมาพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมาดูพื้นที่จริงค่ะสำหรับผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะไม่ได้มามือเปล่ามาพร้อมช่างนะคะมากับ โรตารี่ต่างประเทศจากออสเตรเลียด้วยท่านจะเห็นนะคะว่าน้ำใจของสโมสรโรตารี่ทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ในฐานะที่เป็นชาวนราธิวาสก็อยากจะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของสโมสรโรตารี่ ทั่วโลกทุกคนที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายวันนี้ยังมีพี่น้องของเราเดือดร้อน ทั้งเยียวยาเรื่องของอาหารเยียวยาเรื่องของความรู้สึกนะคะทางด้านอารมณ์ภาวะอารมณ์ภาวะซึมเศร้ายังไงก็เป็นกำลังใจโรตารี่ของเราเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ เรารักโรตารี่นะคะ
This truckload of rice has just arrived from Pluta Luang in Sattahip. There are eight tons of rice, and this is a special nutritional rice that is being donated by a kind-hearted person with the compliments of the Disaster Aid Malaysia and Disaster Aid Thailand. And it's been brought here to Narathiwat to help the flood victims. Many uh, high, what do you call it, sky hydrants. It's a, it's a water filter that we are installing in many places here in Narathiwat so that the community can get clean water. But as for this arrived, we are very excited about it. We have two trucks, one over here and one over there. So there will be eight tons of rice to be distributed to the people of Narathiwat.
ความสกปรกธรรมดาครับผม
ยังไม่หมดแรงอะนายก แรงยังมีเหรอ ที่จะหมด
มาดูแลนะครับ มา maintenance มาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีปัญหาที่จะมาดูแลให้กับพวกเรานะครับ แต่ท่านเนี่ย
The stand is staying.
อันนี้อันนี้เราจะลองตรงนี้ใช่ไหมฮะวางก่อน yes
Yeah.
Yeah.
Okay.
เอานักเรียนถ่ายรูปลูกข้างในเลย
อ่าล่ามอยู่ตั้งนานตรงนี้
นี่เก่งอยู่นี่
อันนี้อะไรนะจะได้เขาชิม
อันนี้เป็นโรตีข้าวโพด
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
Number four.
โรตีแบบนี้
มีมุกอีก
เอาสมุดเช็คมาเอาสมุดเช็คมา
เมื่อคืนเมื่อคืนเขากินใบวันนี้เรามากินลูก
อะไรนะกุ้งไก่
เราเปลี่ยนบรรยากาศไปข้างหน้า
แบบสบายๆ
ได้ค่ะเมื่อวานเขามีไข่เจียวนี้หมีไข่เจียว
ไม่ไม่ทานพี่น้ำไม่ทาน
เหมือนทานข้าวสวนแห้ง
เหมือนถั่วเลยนะ
ข้าวสวนแห้ง
ผักในบ้านน่ะหลังบ้านปลูกเป็นไม้ประดับเลยเวลาจะทานก็ตัด